สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้มาดำนานะคะ ไปนี่นะคะดำนา วันนี้ลืมฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ FC ได้ดูว่าดำนานะคะวันนี้ได้กี่ไร่กี่ไร่เนาะ ตั้งแต่นู่นเนาะตอนบ่ายได้เยอะตอนเช้าเนาะตอนเช้าได้1 2 3ตอนบ่ายได้เยอะ1 2 3 4 5โอ้ ตอนบ่ายได้5นะคะคันนา ทั้งนาอันนี้จะเป็นนาดำ บางคนก็นาดำบางคนก็นาหยอด ใส่คันนา บางคนก็ นี่ดำเสร็จแล้วนะคะคันนาก็เห็นแต่หญ้าทั้งเบิดนะ คันแทนา ทั้งสูบน้ำใส่ทั้ง รอฝนฟ้า ฝนฟ้ามาก็ ตอนนี้ก็กำลัง โอ้หญ้าเนาะคิดถึงวัวคิดถึงควาย วัวควายโอ้โห นี่นะคะ อันนี้จะเป็นนาดำ อันนี้เป็นนาดำ อันนี้จะเป็นนาหยอดนะคะกำลัง หว่านปุ๋ย นี่นาหยอดก็จะเป็นห่างๆอ๋อ นี่นะคะเม็ดปุ๋ย หว่านปุ๋ยไปแล้วเม็ดปุ๋ยทั่วดิน นะคะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ มองเขียวได้กินปุ๋ยแล้วก็ทั้งเขียวทั้งเหลือง ฝนตกแล้วก็เอามาหยอดอีกแล้วปุ๋ย โอ้ ลงไปดู <coughs> ใส่ปุ๋ยงามคัก นี่นะคะเขียวเขียว ทั้งเขียวทั้งเหลืองนี่แหละนาหยอดก็ได้ซ้ำนาดำก็ไม่ได้ซ้ำ อันนี้มองถี่มองห่างเนาะ ก็ถอนเอากล้าต้นกล้าแถวๆนี้แหละไปใส่ หว่านปุ๋ยแล้วให้ข้าวมันสวย ทุกข์ยากทุกข์ยากเนาะ อายุเยอะแล้วนี่เท่าเท่าก็มาดำนา นะคะวัย70 กว่าปีแล้ว กองเกาะกองเกาะก็ยังมา ดำนา โอ้ยเนาะ นี่แหละมันทุกข์ยากลำบากนี่ก็เป็น ไร่นาดำ นี่นะคะวัย70กว่าปีแล้วยัง มาดำนาอีก โอ้โห เกาะกองเกาะก็ยังมาดำนา ไป โอ้ยยายกัซักไม้คันเท่าไปดำนาแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
อีนี่แล้ว
เห็นบ่ เห็นบ่นี่
อีนี่นะเอากันแล้ว
เอาเท่าห้าไม่ใช่เอาตอนแล้วดำหน้า
ซักไม้คันเท่าโอ
ถ่ายถ้ามันไม่ไปถ่ายเอากันดำนา
้ยเนาะ ไว้จักปีแล้ว โอ
75 ปีแล้วม้อมเด้อบ่เอาเขาเด้อ
ย 75 ปีแล้วก็ยังดำนาอยู่ได้
เออ
พี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ เนาะ
เอาเงินมาช่วยเราแน่
ป้าดอย่าล่มค่ากลางหน้าเด้อยายเด้อ
เอามันรูด
บ่ไหวบ่ไหว
ชีวิตเศร้า
ฝนบัดสิตกก็เลยบ่ได้เอาไปถ่ายทำให้เบิ่ง
เพราะมันเบิ่งไงเขาเอ็ดอันนี้แล้วกันเห็นงดด้วยรูปเขา ก็เมื่อคืนก็เมื่อคืนซ้ำนี่ล่ะ
เนาะ อันนี้เพิ่นสิใส่ปุ๋ย
ชีวิตเศร้าหน้าเป็นจังซี่ล่ะเบิ่งแน่
ชีวิตชาวนาเนาะป้าดหน้าหยอดก็เป็นจังซี่หน้าดำก็เป็นจังซั่นเนาะ
มันบ่มีน้ำมันอึดน้ำมันแร่ง
แม น ก็ได้กินชุบปีอยู่ดอกวะ
มันแรงมันแรง ได้กินสุปีอยู่แต่มันทกยากนี่
โอ้ยมันก็บ่ทกปานใดล่ะ นี่แหละใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ยังสิงาม ใส่ถั่วแล้วติ
เออว่านโทแล้ว
ป้าดใส่ถั่วแล้ว
ว่านหน้าโคกว่านปุ๋ยโคก
โอ้ย ว่านแล้วก็สิงามแล้วเนาะ ไป วัย60 75แล้วก็ยังมาดำนาอยู่ นี่ละมันเจ้าให้เจ้าหน้าเนาะพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา ก็มาเฮ็ดมาทำอยู่ล่ะ
เอาเลยทั้งดำหน้าทั้ง
<laughs>
ยูทูบไปน้ำ
เอ อ ไปขึ้นรถอยู่ทางพุ่นละอยู่ทางนอกพุ่นละ
เออเอายายน้ำมันยืนน้ำสู
เออยายน้ำมันน้ำเขา
มีช้อนเดียวมือ อัดสามมือนั่นน่ะ
ขึ้นรถเมื่อ กันเด้อยายเด้อ อันนี้ก็บ่ได้ไปขี่แต่ทางดำบ่ ไปโลดไปขี่ทางดำพุ่น ญาติมันพาลม
คอย
ไปซะก่อนเจ้า
ตั้งไม่ได้น่ะนะเฮ้ย
ข่อยยังสิไปขึ้นอยู่พุ่นละ ทางดำพุ่นละ จังสำบาย วิถีชีวิตนี่สวนยางพารานี่ก็ โอ้ยสวนมันอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้เฮือน อ้ายเนาะ อยากได้หลายอันหลายแนวหลายอย่าง ก้นมันก็คือกันนี่แหล้วเนาะ ขุดมันผัดเอามาขุด เอามากลน เอามาตัดหัวอยู่พี้ นี่แหละเนาะ มันทุกข์มันยาก คันบ่เอามาตัดอยู่พี้ผัดเอารถขึ้นมาบ่ได้ นี่เป็นตอมัน ซากลากอยู่ โอ้ย ใส่เข่งใส่มัน นี่ล่ะ อยากได้หลายอันเนาะ มันนาก็อยากได้ มันไฮ่ก็อยากได้ มันนาก็อยากได้ ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ สวนมันอันนี้ บ่ต้องเห่าดอก ไปดำนามา บ่ต้องถาม บ่ต้องถาม ไปดำนา ถามเฮ็ดหยัง ข้อยไปหาดำไฮ่ดำนา นี่ละทางออกก็ได้ เฮ้อ เห็ดละโงกบาน มีชื่อแล้ว เห็ดเผาะบานก็ เดี๋ยวว่าเห็ดไข่ เห็ดไข่บานชื่ออยู่
เห็ดไข่บาน
เห็ดเผาะบานมันเว้าน่ะ
เห็ดไข่
เห็ดเผาะบานก็ยำไม่ได้แหละเนาะ
เห็ดไข่บานเจอเอามาปิ้งเนาะ
เออ
ขอหยุดที